สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ร่วมในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox การอย่ากดปุ่มนะคะ ไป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  ไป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  เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย อีกแล้วนะ จะมาตกซ้ำอีก โอ้ยมันโดนซ้ำมาเลยเป็นเลยมากปะ เอาล่ะมาเล่นต่อเลยเมื่อกี้มากินข้าวอยู่ใช่ปะ โอ้ยปวดนางไปปะ ปวดนางไม่มากปะ ปะไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ เอออะไรอะอะไรอะ คืออะไรอะ คือคืออะไร อ้าว โดนหินตาย อ้าวฉันตายเลยฉันโดนหินฉันโดนหินกระทืบตาย ความรู้คืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ้าวฉันนี่ฉันนี่มันด้วยทุกคนจะใส่กระโปรงด้วยนะเพราะว่าฉันอ่ะเป็นเจ้าหญิงนางฟ้าค่ะทุกคน แต่จริงๆแล้วฉันซื้อกระโปรงมาผิดอ่ะโอ้สิบเก้ามาอีกแล้วอีกสิบเก้า สิบเก้า อะไร มาทำไมถ่ายคลิปอยู่เล่นคนเดียวที่ซ้ำ เอ้าก็ใจแม่เนี่ย อ้าวแต่เราเล่นแค่สองคนเองมีเรากับสิบเก้าอ่ะที่เหลือไม่ได้เล่นอ้าวก็ใช่ไง แล้วสิบเก้าจะมาทำไม โอ้ ไอ้นั่นไม่ได้มาเนี่ยฉันหาทางออกก่อนสิบเก้าเขาหาทางออกอ่ะ อยู่ไหน เขาหาไม่เจอโอ๊ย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 ฉันเห็นนู่นเขาเห็นอยู่นู่น เอาจริงนะฟ้าอยู่ไหนอ่ะ เขาไม่รู้ว่า เขาบอกโฆษณาเอาไอ้ชนะเหรอเจอแล้วสีฟ้ามายัง โอ้ยเวลาหมดสีฟ้ามาเร็วเร็วมันฉันเจอแล้วเอาสิบเก้ามันไม่ทันสิบเก้า หญิงฟ้าไม่ทันเลย สิบเก้าไม่บอกเขาเองอ่ะมันไม่ทันนะ เขาบอกยิงหน่อไม้ไฟมากที่สุด ให้ยิงเหรอ เขาให้ยิงอ่ะ สิบเก้ามานี่เอาเอาเอา อีกแล้วนะ นี่นะคะไม่เป็นไรเขาตกอ่ะ จริงๆถ้าสิบเก้าไม่ได้เล่นอ่ะเขาเล่นคนเดียวไปแล้วแล้วสิบเก้ามันจะมาเล่นทำไม โอ้ยแล้วก็จะมาเล่นหรือว่าทีมฟ้าถ่ายคลิปอยู่ก็เลยมาเล่นด้วย จะมาเล่นทำไมฮะ เล่นทำไม เขาถ่ายคลิปอยู่ก็จะมาเล่นอีก เขา สิบเก้าโอ้ยอะไร สีฟ้าใส่อะไรลงไปอ่ะ เขาใส่นูวิดลงไปใส่ไปทำไม สิบเก้าขอตามนะ เอามันมาสิ สิบเก้าขอตามหน่อยสิบเก้าไปเอามาจากไหนอะมันสิบเก้ามีหนึ่งอันน่ะ ไม่รู้สีฟ้าก็หาเอาเองดิ เขาหาไม่เจอหรอกสิบเก้าจ้า สิบเก้าโอ้ยเขาเจอแล้วอันหนึ่ง สีฟ้าเจอแล้วเหรอเจอแล้ววิว เอ๊ะยิงพูด้วยกันไหม ยิงพูด้วยกันแม่ฉันเจอได้หนึ่งอัน เย่ได้พูมาแล้วหนึ่งอัน เจ้าหญิงฟ้าได้พูหนึ่งอันหรออ้าวพูหายเอ้า โอ๊ยอันนี้ไม่เขียนว่าปีสองพันยี่สิบห้าสิบเก้าแต่เออ สิบเก้าชนะเหรอใช่ไง เอาก็เก็บไม่ทันน่ะ ก็เก็บไม่ทันอ่ะสิบเก้าใช่เหรอ เก็บไม่ทันเลย หาแผนที่ถูกต้องสีฟ้าหาแผนถูกต้องไหม ไม่น่าจะถูกต้องมั้ง อันนี้ไม่ถูก อันนี้ไม่ถูกอ่ะไม่ถูกก็ตายเฉยเลย สีฟ้าถ้าไหนไม่ถูกมันจะตาย เอ้าไม่มีสักอันเลยเหรอสิบเก้าแต่ใช่ไง ต้องไปด้านบนสิบเก้ามา เออมาแล้วมาแล้วเอ้ารู้หายไปไหนอะ มีฟ้าระวังตายนะ ไม่ตายหรอกสิบเก้าขอไปอยู่ได้ไหมเอ้าสิบเก้าตาย <laughs> สิบเอ้าแล้วเขาตายได้ไง สิบเก้าแก้แค้นเขาเหรอใช่ แต่แก้แค้นเขาทำไมเขาตายเลยเห็นไหมแก้แค้นเขาทำไม ก็แก้แค้นสิไปให้ตายไง แล้วเราได้กันสองคนอีกอ่ะมีสิบเก้ากับเรา เออ เขาเกือบชนะแล้วมึงจบหาพ่อมึงเหรอนี่ระวังระวังนะฝนระเบิด โอ้ อุ้ยเอาฝนตกลงมาเหรอใช่ไง ฝนตกฝนตก โอ้ยมันใกล้เขาระเบิดตัวนี้ เจ้าหญิงฟ้าระวังเดี๋ยวก็ได้เงินตายหรอก เอ็งตายยังยัง อ๋อเอ็งชื่อว่า หกเจ็ดใช่ไหมใช่หกสิบเจ็ดอ่ะ หกสิบเจ็ด สิบเก้าอยู่กับเขาได้ไหมไม่เอาอ่ะอยู่กับเขาได้ไหม โอ้ยเอ้า <laughs> โอ้ย ระเบิดไม่กล้าระเบิดเร็วเหลือเกินไม่รู้ไม่ทันเลย เฮีย สิบเก้าเพื่อแบบทำไมอ่ะโอ้ยคนเวลาเขาโดนอะไรตรงนี้มันชอบโดน Robux ทุกทีเลย กี่ Robux มันใช้กี่ Robux เก้ามันใช้เก้า Robux อ้าว นี่ไม่มี Robux นะเว้ย นี่นะฟ้าก็มีนะว่ะก็ที่ฟ้ายืมตังเราไปอ่ะ ประมาณแปดสิบบาท เขายืมตังไปไงแต่ว่าเพราะว่า Robux เขาจะเติมเกม แล้วยืมตังไปเติมเกมทำไมแทนที่จะยืมตังไปซื้อขนมโว้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ฟ้าไปทำงานใช่พรุ่งนี้เขาไปทำงานแน่ พรุ่งนี้เจ้าหญิงฟ้าไปทำงานแน่ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำงานนะ เองก็ไปทำงานด้วยใช่ไง วันนี้เป็นวันพฤหัสแต่ว่าอันนี้เป็นอันนี้ อันนี้สี่ห้าทุ่มละสิบเก้าเลยกลับมาใช่ แล้วไม่ได้กลับที่ดินฟ้าไง สิบแปดไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นหรอก สิบเก้ามันเล่นทำไมอ่ะสิบเก้าทำไมมันเล่นโอ้สิบเก้าใกล้เขา ไอ้ใกล้นี่อยู่ฟ้าไงใกล้เขาทำไม โอ๊ยโอ๊ยเขาบอกว่าฮาเบเตอร์ที่หมุนเขาอยู่ข้างบนก็ได้จะได้อันนี้ได้โอ๊ยอ้าว โอ๊ยเจ้าวิ่งนางฟ้า ไม่ยืนกูเลย เอาสิบเก้าอยู่กับเขาทำไมอ่ะแอบก็อยู่กับเจ้านางฟ้าไง อยู่กับเขาทำไมออกไป อ้าวออกไปทำไมเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เราเล่นเราเล่น <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ให้เลยออก อยู่ด้วยกันนะสิบเก้าจะได้ไม่ตายใช่โอ๊ยอุ้ยเรารอดอู้เรารอดเพื่อกัน เขาบอกว่าขอประตู มีพายไปขอเร็วไปขอเร็ว อ้าวมันมีคนขอประตูไอ้ไอล่าพีจีหกสิบแปดอ่ะ เขาบอกว่าลูกอมสำหรับพวกทุกคน ชื่ออะไรอ่ะที่ฟ้าไม่รู้อ่ะ เขาลูกอมมันเฉยเหลือสิบเก้า ไอ้ใช่ก็ได้เหมือนกันสิบเก้าทำไมหน้าแดงจังเลยไม่ซื้ออะไรมาเนี่ยพริกไง ไปซื้อพริกมากินทำไมมันเผ็ดเหรออยากกินเผ็ดเหรอ สีฟ้าระวังสีฟ้าระวังเออระวังระวัง ถ้าเขาตายเนี่ยระวังจบนะ เออไม่ออกหรอกสิบเก้าไม่ออก ถ้าขนาดเห็นไหมเห็นไหมถ้าใครไม่โดนถ้าโดนเลเซอร์จะตายใช่ไง เอาเขารอดรอดหลายคนด้วยนะใช่รอดหลายคน เอ้าแล้วเขาถูกจับได้ไง นี่ฟ้าถูกจับเหรอเออโอ๊ยที่ตำรวจอย่ามาตามกูตำรวจ สิบเก้าอยู่บนต้นไม้สิบผมจะไม่มาหาเราใช่เหรอ เออไม่รู้อะ หญิงฟ้า โอ๊ย เกือบโดนแล้วอะน้อยยา อ้าวสิบเก้าโดนฮะ ทำไมเราต้องโดนด้วยวะ โอ้อ้าวโอ้ยน้องหนูไปตายเขาไม่อยากเป็นตัวใหญ่ อิงฟ้าตายทำไมอ่ะเขาไม่อยากเป็นตัวใหญ่ สิบเก้าแกเป็นพี่ใหญ่นึงเอ้าเอ้าสิบเก้ามีคนซื้ออะไรนั้นมาเขาบอกว่าโอ๊ย อิงฟ้ามันทำไมอ่ะมันบอกว่าโอ๊ยเออมันก็บอกว่าโอ๊ยเหมือนกัน มันบอกว่าโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้โอ๊ยโอ๊ย ไปถึงจุดที่สุดนี่ไฟอยู่นี่ไง ถ้าเองตัวใหญ่อะเองตายแน่นางตัวเล็กแล้วอ้าวตื่นใหม่เหรอโอ๊ยเขาก็ โอ๊ย อีกแล้วนะ จริงท้าตายเหรอเออเขาตายเลยโอ๊ย ว่าจะมาโดนซ้ำอีก นี่นะว่าไป เออไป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 สิบเก้าไป ไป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 โอ๊ยโอ๊ยมันก็ท่าไม่ทัน พี่ฟ้าที่นี่ไม่ชนะหรอก มันมีคนชนะไปแล้วเองจะชนะไหม ไม่ ว้าย ก็เหมือนกัน พี่ฟ้าไปแหละเออ เออฮะเขามาบอกว่าให้เขาเบาๆอ่ะทำไม เขาบอกว่าเสียงดังเกินไป เอาที่ฟ้าชนะเหรอ ใช่ใช่ใช่สิบเก้าอย่างข้างล่างนี่ เอ้า อิงฟ้าก็ก็ลดเสียงดิ เขาลดเสียงไปแล้ว โอเค อิงฟ้าไม่รอดแน่ เขาบอกว่าหาลูกอมได้มากที่สุดเขาเข้าหาดีกว่า โอ้ยเขาเจอแล้วหนึ่งอัน ที่ฟ้าเจออย่างหนึ่งเขาเจอหนึ่งอันเฮ้ยเฮ้ยเขาเจออีกเขาเจออีก ไม่มีใครเห็นหรอกนะเขาเก็บมาสองอันละ เอาเขาเก็บมาสองอันเขาเก็บมาสามอัน เดี๋ยวว่าได้กี่อันละสาม โอ้ยสีฟ้าเห็นมากกว่าเราอีกหืม โอ้ยเห็นอีกเห็นอีก สี่อันแล้วโว้ แต่สิบเก้ามันบางส่วนมันอยู่ในโดนัทนะใช่ไง เอาเธอแบตเตอรี่เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเล่นแค่นี้ก่อนดีกว่าฮ่า โอ้ยคนนี้มันเก็บอ่ะสิบเก้าจ้ะเออสิบเก้าได้กี่อันอ่ะสองนี่มาได้สี่เหรอใช่เขาเก็บมา โอ้ยสีฟ้าเอา เฮ้อคนนี้ได้เก้าใช่เหรอคนนี้ได้เก้าอันเอาเขาสีฟ้าหายไปไหนอ่ะ เขาตกจากแมป ตกตายเหรอเขาตกตายเลย เขาเกือบโดนลูกบอลน่ะใช่เหรอ เออสิบเก้า เขาตายอีกแล้ว นี่ฟ้าตายบ่อยมาก ต้องตายบ่อยกับสิบเก้าคนเดียวเลยเอ้าไม่ใช่เราหรอ ลูกบอลเนี่ยอย่าโดนนะห้ามโดน จริงๆตรงนี้มันไม่โดนเราหรอกนะสิบเก้ามันไม่โดนเราหรอกใช่ไง เออวันนั้นเขาเกือบชนะแล้วเขาก็ตายใส่อิงฟ้าระวังนะ ว้าย อันนะเย่ ฟ้าดีใจไม่ชนะ โอเคเขาต้องจบคลิปแล้วค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนก็เป็นอะไรบ้างคะหลังจากที่เรามาเล่นเกมเออ หลังจากที่เรามาเล่นเกม Roblox ด่านอย่ากดปุ่มสี่นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยค่ะจะได้พลาดคลิปใหม่ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หญิงฟ้าได้เท่าไหร่ได้กี่อันอ่ะฉันได้หกเราได้สี่อ้าว สิบเก้าเก็บไม่เก็บไม่โดนหรอไม่โดน เขาได้แปดใช่หรอเออเขาได้แปดเองได้เท่าไหร่ ได้ห้าโอ้ ได้ห้าเออ โอเคก็ขอจบคลิปก่อนค่ะทุกคนบายบายโอ้คนนี้ถึงสิบห้าเลยเหรอ มันขี้โกงไงเออบายบาย